แซ่บปะไปแลนมาเมื่อยๆแล้วมากิน
อาโลสบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับห้องจากร่วมหาหาคือเก่าวันนี้สห้องมาแลนนะทุกคนถ้าให้แน่มาแลนมาแลนอยู่แคมป์ของของเมืองเวียงจันทน์เนาะมื้อนี้แล่นแล้วแล้วย่างไปซื้อผักบางอย่างนี่ก็เลยเห็นเขาจะขายผักขายหยังแคมป์ของแบบมันมันเป็นอิหยังที่แปลกใหม่สำหรับเฮาที่เฮาบ่เคยเห็นหั่นนะก็เลยกลับไปรถเพื่อไปเอากล่องมาถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวส่องสิแพนกล่องไปเบิ่งเลยเนาะ
จิ้มแจ่ว
<laughs> ตัวนี้มันแคมของเด้อทุกคนแคมของของอ่าเวียงจันทน์สองกะแลนลืมลืมหยุดหยุดก่อนโอเคสองแลนไปได้ สี่จุดสามสอง กิโลเมตรภายในเวลาสามสิบเก้านาทีความจริงแล้วสามสิบเอ็ดนาทีหั่นแหละแต่ว่าสองลืมหยุดแม่นบอกเขาจะขายมีเมดแบบตลาดเช้าเลยเพราะว่าแถวนี้คนเขาจะเที่ยวไปออกกำลังกายนะทุกคนมีสายบัวนำมีหมักใหม่เนาะมีผักเทียมสไลด์นี่เขากินผักเทียมลาวเนาะเขาเอิ้นผักเทียมหยัง
เทียมลาว
กระเทียมลาวอยู่บ้านเขามีกระเทียมจีนกระเทียมลาวก็สิมีทั้งใบทั้งอันนี้แบบนี้เลยเขาเอิ้นกระเทียมลาวเนาะผักบัวก็ของลาวเองบ่
แม่นผักบัวลาวก็มีเทียมลาวก็มี
โอ้ โอ้จะคือว่าไทยไต่เจ้าคน
ไปใต้ติลูก
คนทางใดอีแม่
เมืองปทุมพร
โอ้เอามาแต่ไต่พุ่นบ่นี่ซุม
อ๋อเชียงขวางพุ่นลูก
โอ้มาขายดนแล้วบ่อยู่นี่
นั่นแหละแม่มาอยู่นี่เป็นสาวกว่าปีแล้ว
โอ้
แม่น่ะเป็นไทยเวียงจันทน์แล้ว
ยังเว้าไต่คือกันเนาะ
อือก็ไปช่างเฮาบ้านเฮาอยู่พุ่น
<laughs> เนาะแม่นหั้นแหละเดี๋ยวพาเพิ่นย่างเบิ่งอีกก่อน
แม่แม่ล่ะเป็นไทยเวียงจันทน์แล้ว
แม่นบ่ <laughs> โดยโดยหมากอ่าหมากขี้ก้านี่
จ้าไปแต่เอื้อ
ทางเหนือเอิ้นหยัง
มังนอด
โอ้หมากนอดทางเหนือเอิ้นหมากนอดเนาะ
ทางเฮาบ่เอิ้นหมายสั่ง
หมากขี้ก้า
กล้าบ่
จ้า
โอ้หมากอ่า
มันก็แรง
มังกรแดงเออ
สีแรงๆ
แก้วมังกร
งามเลยนี่
มันเป็นสีแรงๆข่อยกับไทใต้คือกัน
<laughs> ทางใต้ใดปทุมพรคือกันบ่
บ่ข่อยเมืองโขง
โอ้
โอ้มีแต่ไต่ไต่กว่าเฮาอีกเนาะ
เจ้าอยู่ไส
เฮาว่าเฮาเมืองโขงเพิ่นแฮ่งเมืองโขงพุ่น
เออเจ้าเมืองโขงข่อยเมืองโขง
<laughs> เด้อขอบใจเด้อ
โดย
ไป
ตาเดียวกันจ่อยจ่อย
<laughs> ไทบ้านเดียวกันพี่น้องทักทายกันเนาะเป็นเรื่องธรรมดาขายปลาก็มีเนาะโอ้ปลาก็มีเด้อปลาน้ำโขงเฮานี่บ่โอ้หลายเนาะหุ่นปลาตัวบักใหญ่มันย่างก่อนได้เลยเด้อปลาเคิงก็มีพี่น้อง ว้าสะอ่อนคักหมากพริกงามแฮง มีผัก มีหมากอันนั้นหมาก หมากอิหยังก็คือหมากพริกยาวๆนะ หมากเมือกเออหมากเมือก แต่เราบ่เคยกิน
มักซิดาบอโลนึงสิบแปดพันกีบ
สีดาสีดาแดงสีดาคัง ต่อไปแปลว่าเขาสิขายตามเลียบแคมของนี่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยตายตกใจเบิดแฮง <laughs> ตัวนี้แม่นเบื้องนั้นก็สิมีร้านอาหารแล้วก็มีรถที่เขาเจ้ามาแล่นเนาะเขาจอดรถปะแล้วเขาก็มาแล่นส่วนหลายเขามักมาจอดรถอยู่นี่แล้วเขาก็มาแล่นออกกำลังกาย แล่นแล้วก็ซื้อแนวมากินเนาะบ่อึดแต่เขาจะขายแนวกิน หนึ่งมันพี่น้องอ่ายื้อซองจั่งซี้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีห่าวกันเราไปบ่ถึง <laughs> แล้วมีปิ้งกล้วย ข้าวโพดเนาะเพิ่นย้ายมาเบื้องนี้เนาะเป็นประเภทตำส้ม ปิ้งไก่ต่างๆนานาเพิ่นย้ายมาอยู่โซนเดียวกันเบิดเลยเนาะ แล้วก็มีของกินแล้วก็เบื้องนี้เขาจะขายส้มผัก เดี๋ยวสิพาพี่น้องข้ามไปเบิ่ง เบื้องที่เขาจะขายของกินเนาะ ช่องก็โดนแล้วบ่ได้มาเลาะเนาะ โอ้มีแม่เพิ่นขาย อิหยังแหน่นี่ ขนมเนาะ ตัวนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่แหม
ตัวแปบ
ถั่วแปบ
เออ โอโล่มันต้น
โอ้
กลางอะโอโล่ใส่แบบ
โอโลบ่ตัวนี้ตัวนี้มันต้น แล้วตัวนี้เด้
ข้าวปากอื้อ
โอ้แล้วก็มี
วุ้น
วุ้นเนาะ สาคู
สาคูยอ
อันนี้
ข้าวแปบ
เคยกินบ่
แซ่บตัวนี้ อืม
อันนี้เนาะโอโลบ่เขาเอิ้นตัวนี้
บ่แม่นใส่บักพร้าว
ใส่มะพร้าวบ่ตัวใดใส่มะพร้าวใส่มะพร้าวเบิดนี่บ่
อืม
เด้อๆอันหนึ่งเท่าใดนี่
หาเป็นกีบ
เด้อๆเดี๋ยวเราสิชิมก่อนอันหนึ่ง
ใส่น้ำตาลกัน
อ๋อต้องใส่น้ำตาลก่อนเนาะ
งา
โอ้ต้องใส่งาใส่น้ำตาล
อืม
เดี๋ยวเราสิชิมเนาะ นี่จ้ะ
ชิมบ่
อ่ะเดี๋ยวสิชิมเบิ่ง
แซ่บ
อืม มีมะพร้าวข้างในเนาะ แซ่บมันหอมงา
แซ่บข้าวคั่ว
หอมงาที่ข้าวคั่วหรืองานี่แม่
<laughs> งา
หอมงาที่เป็นโพดเนาะ
แม่น
นี่อ่ะ
ใส่ซองแหน่ใจ
จางมา เดี๋ยวเด้อ
เจ้า
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกเนาะไป แซ่บปะ ไปแล่นมาเมื่อยๆแล้วมากิน ตำส้ม นี่ครบเด้อล่ะ ปิ้งไก่ตำส้ม เป็นอาหารแลงเนาะ เป็นบ่อนที่แบบ วัยรุ่นเนาะถ้าบ่มีบ่อนไปก็มานั่งเล่นนั่งกินอยู่นี่ก็ได้เนาะ พุ่นยาวจนสุดไฟพุ่น ตัวนี้มันยำจีนเนาะ ยำแบบจีน อืม สังเกตเพิ่งคำคนที่มาหล่อร้ายเนาะ จ้ะคนที่มาแต่แลนเขาก็มาแวะกินแวะลินคือกันกับเราแหละมาแวะเบิ่ง
อันนี้กะ
ฮอดสุดพู้นเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายเครื่องขายของกินแล้วก็นี่คือแบบชุมชนของกลุ่มเนาะของคนปั่นรถถีบอยู่แบบนี้ เขานัดกันมาออกกำลังกายประมาณนั้น เดี๋ยวนี้ส่วนหลายเนาะคนเขาก็สนใจมาออกกำลังกายหลายขึ้น รักษาสุขภาพตัวเองหลายขึ้นเนาะคนมาออกกำลังกายยามแลงนี่หลายบ่ว่าจะเป็นกลุ่มของคนขี่รถถีบกลุ่มของคนแล่นบางคนก็ไปยิมมันก็มีหลายสายเนาะ สายเขาเอิ้นว่า สายแล่นสายปั่นรถแล้วก็สายยิม สายยิมก็คือสายออกกำลังกายแบบอยู่เรือนอยู่ ยิมหั้นนะ บ่อนออกกำลังกายหั้นล่ะเนาะ โอ้คนมาซื้อหลายเลยปลาหมึกร้านนี้ขายดีแท้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ช่องของตองขอตัวลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปทุกคน ขอบใจที่เบิ่งแต่ต้นจนจบ บ๊ายบาย ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อคือกัน
เคยเคยบ่เคย
เอามาเขาหาก็มาแต่จีนแล้วมาปลูกลองมึงสองปีแล้วเด้ก็เจ้ากินก็เจ้าก็ติดใจเด้
เนาะ อันนี้
ว่า
อ๋อ
ปลูกเองวะนี่
ปลูกเอง
อ๋อเขาจะเอิ้นหมากผักฟ้าเนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อเดะ
เอาใบมันเป็นจังไดเป็นเครือวะ
ใบมันคือป่า
อืมเป็นเครือมันเป็นอัน
มีอันนี้หน่อยหนึ่งเนาะ อ๋อเป็นเครือเนาะ
ต้นมันเป็นเครือ
ใบมันเป็นใบใบใบมัน
เออต้นต้นไม้ต้นไม้เครือเออต้นเครือ ใบมันก็เป็นใบ
เครือคืออัน เครือบักทั่ว
อ
ว่า
ื
คือ
ม
เครือเครือใหญ่บ่อันนี้นี่
ใบบักทั่วนี่แหละ เออหักคะเครือมันใหญ่
โอ้
ไป
ใช่เลย